สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผม พี่น้องมา มาพี่น้อง ผมเชฟต๊ะ Channel พี่น้องมามื้อนี้ มื้อนี้มา พามากินก๋วยเตี๋ยวครับผม เส้นเล็ก น้ำใสครับผม บรรยากาศยามเที่ยงๆ ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ เทลงไปก่อนนะครับพี่น้อง นี่มาแบบฮ้อนๆ เลย ใส่น้ำซุปลงไปครับ อื้อหือ ซดฮ้อนๆ ครับพี่น้อง นี่ โอ้ หอมน้ำซุปครับพี่น้อง เครื่องปรุงก็มีนะครับ เขาแถมให้ก็เป็นน้ำตาลนะครับผม แกะยากพี่น้อง น้ำตาลใส่ลงไปครับ มักหวานก็ใส่หลายครับ อ้าว ใส่เบิดเลยพี่น้อง พริกป่นครับ กินส่ำนี้แหละครับผม แล้วก็มีนี่ครับ น้ำส้มสายชูครับ ใส่ลงไปครับพี่น้อง เอา มาครับพี่น้องมา ซดฮ้อนๆ นำกันเบิ่งครับพี่น้อง น้ำใสๆ แบบนี้แหละครับ นี่พี่น้อง มา มา แกล้มกับ ง่ายๆ ครับผม บ่ต้องกินหรูหรามื้อนี้ แกล้มกับใบโหระพาพี่น้อง ใส่ลงไปครับ มื้อนี้พา โอ้ย <laughs> หล่น ตะเกียบหล่น มื้อนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้อง เอา บ่ต้องเว้าหลายแล้วมันดนนะพี่น้อง มา มา ซดน้ำฮ้อนๆ แซ่บอยู่ครับพี่น้อง นัวดีอยู่ มาพี่น้อง มา มา ไปดักหนูไว้อยู่มื้อเช้านี่ โอ้ย โอ้ย ดีเข้าตาเจ้าของ <laughs> ไปดักหนูมื้อเช้าพี่น้อง เส้นนุ่มๆ เลย ไปดักหนูมื้อเช้าแปดหลัง ในป่าอ้อย ป่าอ้อยเจ็ด ข้างคลองหลังหนึ่ง <laughs> เป็นแปดหลัง บ่ฮู้ว่าสิมีโตบ่ มา มา แซ่บๆ นำกัน มาครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวนุ่มๆ ก๋วยเตี๋ยวนุ่มๆ ฮ้อนเด้พี่น้อง อื้อหือ โหระพา แซ่บ ลองไปใส่เหยื่ออันนี้พี่น้อง เหยื่อบักกล้วย เหยื่ออิหยังอีกวะ ข้าวจี่ น้ำยาปรับผ้านุ่มครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่ครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นนำกันมื้ออื่น ได้แนวเล่นใหม่พร้อม ได้ตอกสั้นหนู สั่งมาจากติ๊กต็อก 270 บาท บ่ฮู้ว่าสิหมานหนูบ่ ตอกตัวนี้ ผาก็มีครับ ผายาวมีอยู่ ได้ยิงแท้แน่นอนครับ อื้อหือ เส้นนุ่มๆ มันร้อน ผมมักกินกับใบโหระพาเลยครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวหยังกะซ่างนะพี่น้อง ฮ้อนดี อื้อหือ มา มาพี่น้อง มาซดนำกันเด้อพี่น้อง คืออยากซดก๋วยเตี๋ยว อื้อหือ เส้นเขาลวกได้นุ่มมากเลย พอดีแซ่บเลยเส้น นี่โหระพา หอม บักนาวหล่นก็มีพี่น้อง ประดับ เห็นอยู่หล่นอยู่สองหน่วย หน่วยงามๆ เป่งๆ เลย แซ่บ แซ่บมากพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็อิ่มแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เซฟต๊ะนะครับผม สำหรับวันนี้เซฟต๊ะขอจากลาไปเพียงส่ำนี้นะครับ ไปพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ